โอ้โห โอ้โห ที่บ้านไม่มี Wi-Fi แต่อยากติดกล้องวงจรปิด ต้องนี่เลย กล้องจิ๋วไร้สายขนาดเล็ก พกพาได้ ติดได้ทุกที่ เฝ้าบ้านให้ทุกเวลา กล้องจิ๋ว Clio ภาพคมชัดระดับ เอช ดี โอ้โห ชัดมาก ไร้สายสามารถดูภาพได้แบบเรียลไทม์ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงเดินทางหรือทำงาน ก็สามารถเข้าไปดูภาพผ่านสมาร์ทโฟนได้แบบนี้เลย และบอกเลยว่าติดตั้งง่ายมากๆ เพราะเขาจะมีชุดอุปกรณ์ติดตั้งแถมมาให้แบบครบชุด เอาไว้ยึดตามเสา ตามมุมบ้าน หน้าบ้าน ในบ้าน นอกบ้าน ในรถ ก็ติดได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลา เพราะตัวฐานของกล้องตัวนี้เป็นแม่เหล็ก สามารถติดตั้งได้ไม่ต้องเจาะรูให้ยุ่งยาก และสามารถปรับและหมุนทิศทางได้ด้วย ติดปุ๊บดูภาพได้ปั๊บง่ายๆ แบบนี้เลย และบอกเลยว่าตัวนี้สามารถดูออนไลน์ผ่านมือถือได้ไกลทั่วโลก พกพาง่าย ไฟดับยังไงก็ยังใช้ได้ ไม่ต้องเสียบสายดูได้ทั้งภาพ ฟังได้ทั้งเสียง ไม่ว่าจะติดไว้ที่บ้าน หรือแอบติดไว้ในรถคุณแฟนก็ทำได้ง่าย ๆเลย จับภาพ จับขโมย เก็บหลักฐานได้ง่าย ๆ เพราะกล้องตัวนี้มาพร้อมกับอินฟราเรดในตัว กล้องจิ๋วไร้สายดูออนไลน์ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใส่เมมโมรี่การ์ดได้ มาพร้อมกับโหมดบันทึกวนซ้ำ ลบไฟล์เก่า บันทึกไฟล์ใหม่ให้เราอัตโนมัติ ช่วยให้คุณบันทึกภาพได้ต่อเนื่อง ไม่ต้องกลัวเมมเต็มเลย ปกติตัวนี้เกือบ สองพัน แต่เราไม่ขาย
ไม่ขาย
วันนี้เราจัดโปรโมชั่นซื้อ หนึ่ง ตัวแถมอีก หนึ่ง ตัว และยังไม่พอ เรายังจัดเมมโมรี่การ์ด สามสิบสอง จิกให้อีก สอง อัน ฟรีฟรี
โอ้โห
ทั้งหมดนี้ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ย้ำ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง ใครสนใจจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลย ราคานี้เฉพาะวันนี้เท่านั้น